เวียดนามประเทศดาวรุ่งในเวทีเศรษฐกิจโลก แต่ทว่าเงินดองกลับอ่อนค่า หลังทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง แบงก์ชาติจึงตัดสินใจพร้อมเทขายดอลลาร์เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเวียดนามค่ะกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกครั้งเมื่อเงินดองอ่อนค่าลงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ค่ะคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้งสหรัฐในช่วงที่ผ่านมา นั่นทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมากทำให้ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนผู้ว่าธนาคารกลางเวียดนามหรือว่า เอส บี วี ตัดสินใจกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสาม ดองต่อดอลลาร์ซึ่งอ่อนค่าที่สุดค่ะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ ธนาคารกลางเวียดนามได้แถลงต่อสมาชิกรัฐสภาว่าพร้อมที่จะขายเงินดอลลาร์เพื่อรักษาเสถียรภาพของเงินดอง รวมไปถึงเศรษฐกิจเวียดนาม